สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะออกไปทานข้าวข้างนอกนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยร้อนมาก ร้อนไหมร้อนมอด ร้อนไหมนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับใครที่ทั้งปวดเมื่อยปวดหัว ระบบทางเดินหายใจไม่ดีนะคะ แล้วก็แบบร้อนวูบวาบอุณหภูมิในร่างกายร้อนไปหมดนะคะ เจี๊ยบแนะนำให้พก Physique ครีมตัวนี้นะคะ เราเพิ่งออกใหม่ไม่กี่วันนะคะ แต่ว่าขายดิบขายดีมากๆ วิธีคือง่ายมากเลยค่ะ วิธีใช้ง่ายมากเลยนะคะ สมมุติว่าเรามีกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ หรือว่ากำลังจะไปไหนนะคะ ก็คือ เจี๊ยบทาเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ทาไปที่ตัวแบบนี้เลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถแปะไปที่หน้าที่ตัวได้นะคะ สูดดมกลิ่นหอมมากๆนะคะ ใครปวดหัวไมเกรนนะคะ เอามานวดตรงนี้ได้เลย นี่คือทาไปปุ๊บนี่คือจะเย็นวูบวาบไปหมด แต่ว่าไม่ทำร้ายทำลายผิวนะคะ ยังทำให้ผิวแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นไปหมดนะคะ แล้วก็เย็นหอมสดชื่นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่างเวลาจิ๊บออกไปไหนข้างนอกบ้านนะคะ กลับมาคือแบบร้อนมาก เปิดอะไรก็ยังไม่เย็นสักทีนะคะ นี่เลยค่ะ จิ๊บก็จะทาไปที่ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดคลายกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะ นวดคลายกล้ามเนื้อไปด้วย แล้วมันจะเย็นวูบวาบไปหมด มันช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ ลดอาการปวดเมื่อย ปวดหัวไมเกรนนะคะ ทำแบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้แล้วก็แบบนวดไปเลย คือแบบมันจะเย็นสบายมากอะ่ะ แบบ happy มากๆนะคะ เย็นแล้วก็ไม่เหนียวเลยนะนี่คือแห้งเลยทันที แต่ว่ามีความแบบวูบวาบเย็นไปหมดนะคะ ใครทำงานกลางแจ้งหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ไปไหนพก Physique ครีมไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบนวดมีหมอนวดนะคะ เอาไปด้วยเลยนะคะ มีอาการนิ้วล็อกออฟฟิศซินโดรมต่างๆ อยู่ออฟฟิศต่างๆนะคะ สามารถเอาไปได้ค่ะ ฝาก Physique ครีมนะคะ ไลน์ แอด at lavish thailand และ ไลน์ แอด at f a m w o m a n ค่ะ ร้อนเหลือเกิน แต่นี้เย็นไปหมดแล้วค่ะซาบซ่ามากๆนะคะ และไม่ทำร้ายทำลายผิว ผิวขาวกระจ่างใส เนียนนุ่มไปหมด แล้วก็แก้ปวดเมื่อยได้ดีมากๆค่ะอ๋อมีวิธีอีกหนึ่งวิธีนะคะจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะโอ้ยมันเหมือนแบบเหมือนเป็นยาดมอ่ะ เนี่ยเย็นไปหมดเลยอะ happy มากๆ แปะไปตรงจมูกแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบสมมติกำลังจะลงจากรถไปทำกิจกรรม แปะไปตรงจมูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาไปฝากใครญาติพี่น้องทุกคน happy ค่ะ บ๊ายบายค่ะ